สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แม่กินข้าวเช้าอิ่มหรือยังดูสิ เฮ้ เนี่ย เอ้ย แม่กินอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้แม่กำลังกินมะม่วงอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อทานนมแล้วแล้วก็นอนอยู่ในห้องพักผ่อนนะคะ ดูแม่กินมะม่วง
ว่าหาแว่นเจอแล้ว
อืมโอเค สวยละ
อืม
สวย ใส่แว่นแล้ว
อืม
สวยใช่ไหม
อืม แต่แรกแต่เจอไปร้าน
<laughs>
หนาว
แม่กินข้าวอิ่มแล้ว กำลังกินมะม่วงนะคะ อุ้ย กระดก กล้องกระดก อืม
มะม่วงหวาน
อืม
ที่ซื้อซื้อจากไหนเนี่ย มะม่วงก็ คนละร้านกับเรา หวานหวาน
ดูผมแม่บานเป็น ทรงพังเลย
<laughs>
<laughs> ที่คาดผมไม่มีอ่ะ ที่คาดผมไม่มีอ่ะ
ไหนไม่รู้
มันบานเป็นทรงพังกระโหลกเลย เอาอันนี้เอาแว่นคาด
อืม
เอาแว่นทำเป็นที่ที่คาดผม
อืม
<laughs> ในหูหูหาหู
<laughs> หายยัง
หายแล้วเมื่อกี้มันบานเป็นกิโลเลย
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะแม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะอุ้ยมีน้ำเสียง
แม่กินน้ำ
ไม่จะกินตอนนี้เหรอเดี๋ยวหยิบมาตรงนี้นะ
อืม
มันมียี่ห้ออยู่
อืม
เห็นไหมล่ะไม่กินละ
อืม อืม อิ่มอ่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ แม่กินมะม่วงอิ่มแล้ว
อืม
แล้วก็จะมากินข้าวต่อแม่ <laughs> เฮ้ยมันมีมีปลาดุกอยู่แต่ยังไม่ได้เอามาก็ได้
อืม
ในตู้ <laughs> สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากำลังให้กำลังใจแม่นะคะ
อืม อันนี้พี่ก็ชอบชอบกิน นี่เขาชอบกินเมื่อกี้คิ้วคิ้วคิ้วสองมด
เหรอ
อืมซื้อตรงไหนได้ สบายไม่ถูก
แม่อิ่มแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันกินต่อ
อืม มานั่ง
ว่ามันไม่นั่งตัวนี้เพราะว่า แสงมันไม่เข้ากับมัน <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกินข้าวต่อแม่ <laughs> แม่ไปละ แม่ไปละ <laughs>
ข้าวหุงยัง
โอ้โห หุงตั้งหลายวันแล้วไม่มีคนกินเลย
นะนี่แข็งแข็งหรือเปล่า
แช่อยู่ในตู้เย็นน่ะ ต้มเป็นตุ๋นเป็นข้าวต้มก็ตุ๋นอยู่ในตู้เย็นน่ะ
อ้าว
ไม่มีคนกิน
ถามดู
ก็บอกว่าต้มแล้ว
อืม
<laughs>
<laughs> นั่งหน้าบ้านละ อิ่มละ
จ้ะ แม่ไปแล้ว เดี๋ยวกินข้าวต่อ <laughs> สวัสดีค่ะ ทานข้าวเช้าค่ะ มีไข่เจียว กับตับต้ม ไข่เจียวเจียวเอง แต่ตับต้มนี่พี่สาวคนโตซื้อมาพร้อมข้าวเหนียว เนี่ย <laughs> อู้ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล แต่เราจะแบ่งออกมากิน <laughs> ก็มีนี่ น้ำเงี้ยว <laughs> น้ำเงี้ยวแต่ว่าแม่เขาเอาแคบหมูมาใส่ แล้วก็มีพะโล้นะคะ พะโล้ซื้อมามีไข่ฟองเดียวแต่เติมไปอีกสามฟอง เราต้มเอง เราต้มไข่เพิ่มไปสามฟอง เดี๋ยวเอา จานมาแบ่งข้าวเหนียว โอ้ ร้อนร้อนร้อน แบ่งข้าวเหนียว <laughs> เอาถ้วยแบ่งข้าวเหนียวแต่ทำตกเป้งเป้งป้งเป้ง <laughs> จัดวาง หาที่วางไม่เจอ มือล้างแล้ว <laughs> มือล้างสะอาดแล้ว ใส่ข้าวเหนียวมากิน นี่ <laughs> ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวใส่กับไข่ดีกว่า อุ้ยต้องเอาเพิ่มช้อนมาเพิ่มแหละ พะโล้เปลี่ยนมาไว้ข้างหน้า ไข่เจียว <laughs> เอาถ้วยมาแต่เอาข้าวเหนียวมารองรวมกับไข่ <laughs> สวัสดีค่ะทานเช้าทานข้าวเช้านะคะ <laughs> พ่อดื่มนมแล้วก็ทานกล้วยกับยาหลังอาหารแล้วนะคะ อืม ไม่หมาน้อยมา ไม่หมาน้อยมา
เฮ้ย
ใครไลฟ์สด YouTube
เหรอเหรอ
จ้ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังจะเสร็จแล้วสิบสองแล้ว
โอ้โหกินข้าว ตับเหรอ
ตับต้มกับ
ตับ
นี่ไง
กับไข่
ไข่ พี่สาวมา
มาเปลี่ยนแพมเพิร์ส
อืมเดินไปนู่นแล้วเออไม่ทัน ไข่พะโล้ มันฟองเล็กมากเลย <laughs> ใหญ่กว่าไข่นกกระทานิดหน่อย <laughs> กินหมดเลย อืม อืม สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย ไม่ ไม่ได้เข้ามานาน ไม่ได้เข้ามานานแล้ว คุณตาเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้คุณตานอนติดเตียงแล้วนะคะ อยู่ในห้อง สวัสดีค่ะ คุณไมค์ ไมค์มัมรัก <laughs> ป้ารัก ป้ารัก สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้คุณตานอนติดเตียงแล้วนะคะ คุณยายกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปในห้องแล้วนะคะ <laughs> พ่อทานนมแล้วค่ะ ป้ารักทานข้าวเช้ายังคะ <laughs> ใช่ป้ารักเปล่าถ้าทักผิดขออภัยนะคะ <laughs> คุณตาทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ ลุกไม่ได้เลยเหรอ ใช่ค่ะ ลุกไม่ได้เลยค่ะ ทานข้าวเองก็ทานไม่ได้ มือก็อ่อนแรงหมดทั้งตัวเลยนะคะ ก็ต้องป้อนข้าวแล้วก็ป้อนน้ำป้อนนมป้อนยาค่ะ เวลาเวลาจะลุกก็จับลุกจับนั่ง ทานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ค่อยสบายเหมือนกันปวดไหล่ปวดต้นคอไปไหน ไปหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> จ้า ขอให้หายเร็วๆนะคะป้ารัก ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองนะคะ เจริญรุ่งเรือง <laughs> ทานแล้ว <laughs> ตอนนี้พ่อนอนอยู่ในห้องนะคะ ทานนมแล้วก็กล้วยกับยาหลังอาหาร ความจำของแกยัง อยู่ไหม ความจำยังดีอยู่นะคะ ความจำยังดีอยู่นะคะ จำได้หมดนะคะ <laughs> ขอบคุณป้ารักนะคะที่เป็นห่วง <laughs> พี่สาวมา <laughs>
หายาให้แม่กิน
เดินไปละ <laughs> ขอรับพรนั้นด้วยความยินดีค่ะ <laughs> สาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ <laughs> สวัสดีค่ะ อ้อแต่ร่างกายแกคง ไปไม่ไหวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ร่างกายเขาอ่อนแรงแล้ว เราก็ดูแลไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้ารักค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ให้หัวใจมาสามดวง ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ป้ารักให้หัวใจมาสามดวง <laughs> เออให้ดอกไม้ด้วยขอบคุณมากค่ะ แล้วแต่ทานข้าวได้เยอะ ไหมคะ อืม ทานครั้งละหนึ่งถ้วยนะคะ <laughs> หนึ่งถ้วยประมาณเนี้ยค่ะ ทานเป็น ทานเป็นโจ๊กนะคะ <laughs> ไปดูพ่อไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูพ่อ ป้ารักไปดูพ่อไหม เดี๋ยวพาไปดูพ่อค่ะ ป้ารักให้หัวใจสามดวงมาตั้งหกอัน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพ่อนะคะ เดี๋ยวพาป้ารักไปดูพ่อนะคะ เอาล้างมือกัน <laughs> ป้ารักจ๋าไปดูพ่อนะคะ พาป้ารักมาดูพ่อ พ่อนอนหลับอยู่นะคะป้ารัก
อืม
พ่อจ๋า พ่อจ๋าป้ารักมาเยี่ยมพ่อ <laughs> ไอ้ป้ารัก ป้ารักมาดูพ่อ ไม่เป็นไรค่ะอย่ารบกวน พ่อไม่ได้หลับนะคะ พ่อพักสายตา พ่อนอนอยู่นะคะ ป้ารักให้หัวใจมาสามดวง ขอบคุณค่ะป้ารัก <laughs> เห็นพ่อหรือยัง <laughs> ขอบคุณป้ารักนะคะ ที่เป็นห่วงพ่อขอบคุณมากค่ะ พ่อนอน <laughs>
คุณรู้สึกยังไงบ้าง ที่มีผู้ชายทะเลาะกัน แย่งตัวเอง
แม่อยู่นี่ <laughs> แม่กินยา
แม่กินยา แม่กินยากินกินให้หมดนะจ๊ะยา
อุ้ยมืด
มืด
มืดมืด
เปิดไฟ เปิดไฟยาย
วันนี้
ยายกินยา
เห็นไลฟ์สดเลยเข้ามา อ๋อไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อเข้าพ่อ ตั้งแต่พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาก็ไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะ ตั้งแต่พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู จนกลับมาบ้านก็ไม่ได้ไลฟ์เลย อุ้ยป้ารักให้หัวใจมาแล้วก็ดอกไม้ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ป้ารักมา เป็นกำลังใจให้ แม่อยู่นี่
เข้าหน้าหนาวใส่เสื้อหลายตัว
ป้ารักแม่อยู่นี่นะ <laughs> แม่โบกมือ
กินยากัน
แม่โบกมือ
กินยาก่อนนะ กินยา
ป้ารักบอกอย่ารบกวนแกเลยค่ะ <laughs> จ้า <laughs> แม่กำลังแม่กำลังกินยาหลังอาหาร <laughs> เอ้ยป้ารักให้หัวใจมาอีกแล้ว ขอบคุณมากค่ะ อืม ขอให้ป้ารักแข็งแรงนะคะ <laughs> เฮงเฮงรวยรวย <laughs> ให้หัวใจมาอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> แม่ยิ้มใหญ่เลย แม่ยิ้มใหญ่เลย <laughs> สวัสดีค่ะคุณตา
ผู้ใจ
คุณ คุณตานอนอยู่ในห้องนะคะ อันนี้ออกมาหาแม่แล้ว
ออกมา
อันนี้ออกมาดูแม่
กินยา
ป้ารักให้หัวใจมาสวัสดีคุณตา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีคุณยาย ให้หัวใจสองดวง แม่จ๋าป้ารักสวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะ ให้หัวใจสองดวงสามดวง <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณยาย <laughs> ป้ารักบอกเป็นกำลังใจให้คุณยาย
อืม
ขอบคุณมากค่ะป้ารัก <laughs> แม่ยิ้มใหญ่เลย
อืม
ให้หัวใจมาอีกสามดวง <laughs> ปลาร้าขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณยายและครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะป้ารักขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอให้ป้ารักแข็งแรงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย <laughs> แม่มีแว่นสองอัน
<laughs> แค่นี้
สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยายเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกนะนานๆค่ะ <laughs> มาละ ป้ารักขอบคุณมากนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะป้ารักขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ